ฝั่งนี้ฝั่งสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาปิกนิกกันจ้ะ
อ่ะใคร
ปิกนิกอยู่ที่ซุ้มเอ่อไอชิดจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะนี่จ้ะอยู่กับพี่พี่พี่ฝนด้วยจ้า
เนี่ย
ก็ไปตัดออกเอานะ
นี่ด้วยจ้ะพี่เพื่อนๆมากับพี่บัวด้วยเนาะ
อืม
มาด้วยจ้ะเนาะเดี๋ยววันนี้จะตำโชว์ฝีมือตำส้มตำ
เอาเลย
โอ้ดูเพื่อน
อ๋อน้ำล่างมี
มีน้ำมี
นู่นน้ำนู่นอันนั้นก็สะอาด
จะตำโคโรบี้เนาะเอ่ออะไรนะนี่จ้ะจะตำโคโรบี้หรือไม่ก็ตำแตงแล้วแต่เนาะใครจะตำอะไรใครจะกินพี่พี่
ทำอะไรก็ตามเลยเด้อพี่
ตำเด้อพี่กินปลาร้าด้วยไหม
เออ ตามเลยจ้าพี่ไม่ยากกินได้หมดนั่นแหละ
เนาะ โอ้ยนี่ด้วยจ้ะปลาร้า
อ่ะ คุณพี่คะพี่ฝน
อ๋อโอเคโมเมนต์โมเมนต์เอานี่ออกก่อนเด้อ
นี่ นี่จ้ะ
เอาผลไม้มาด้วย
มันมันไม่ค่อยแรงหรอกอ่ะ
ปลาร้านางฟ้า
อันนี้นะแล้วก็อ๋อนี่ทุกคนนี่ขนมจีนลวกมาเรียบร้อย
<laughs> ปลาร้านางฟ้า นมจีน
มีชิ้นแกนที่เมื่อวานที่ถ่าย <laughs> เนี่ย
นมจีนที่ฝนลวกมา
นี่
อันนี้
อันนี้เอามาฝากน้องบัวนี่นี่เผื่อจะกิน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออเนาะ
ขอบ
เผื่ออยากกินอาหารไทยเนาะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
อันนี้ชิงเงินเนาะเขาเรียกอะไรนะหมูลมควันบอกพี่
โอ้ย
หมู
ดูดิ
หมูลมควันจ้ะ
โอ้ยได้ของมา
เนาะ
จากเมืองไทยขอบคุณมากค่ะแกงพริกแกงเพชร
จ้ะ
มันหกนี่
ผัก
อ๋อ
ผักจ้ะเตรียมกินกับส้มตำเนาะผักตั้งเยอะตั้งแยะเลยจ้ะเพื่อน
ก็น่านั่น
เอ่อสตรอเบอรี่ด้วยจ้าโอ้เยอะแยะ
ทุกคน
นี่
ทุกคนแบกครกมาอย่างไกลเลย
ทุกคนพี่ฝน
โอ้ย
พี่ฝนแบกมาจากเมืองไทย
เอามาจากเมืองไทยยังแบกมาทุกคนเอ้ย
เอาชอบเอาชนก่อนชนก่อน
เอาอ่ะเอาชนชนอ่ะ
ฉลองจ้ะ
จนจ่าโชคด
ดีใจที่ได้เจอพี่ฝนเด้
ี
จ้าดีใจด้วยจ้าโอเคโฟ
อจ้ะ
ฟรูส
ลสโอเค
เนาะโอ้
โอเคไหม
อืม
ท็อกเคนท็อกเคน
ฟาดโอ้อร่อยเลยโอ้ฟาดอร่อย
อืม โอ้
นี่น้ำปลาร้าไหม
กระเทียมดอง
อือฮึ
อืมพี่ไม้พี่ไม้ก็มาด้วยจ้ะพี่ไม้ก็มาด้วย
ใบกระเทียมดอง พี่ไม้ก็มา นางฟ้าก็มาด้วย
มาด้วยกันจ้ะ
เออพี่ไม้ก็มานางฟ้าก็มา
ลวกมาหน่อยเนอะ
มีปลากรอบเอามาใส่เผื่อ
ประกอบประกอบ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวกินก็ตำสดนี่
นี่กุ้งเนาะเผื่อใส่โอเค
ลวกมา อันนี้สดๆนี่
อืมโอ้
พี่
โอเค
เยอะแท้เราเนี่ยนี่นี่พี่เทใส่จานเดียวกัน
นี่ มะนาว
โอเคมาหนูจัดการปอกโคโรบี้เลยเด้อ
เก็บให้เรียบร้อย
จ้ะ
อืมโอเค
หนูไม่รู้เอ๊ะ
เขาก็อยู่ในระเบียบของเขาโอเค
ใช่เราไม่ได้ทำอะไร
อืม
เนาะ
ใช่
ไม่ทำอะไรเนาะเออ
เห็นไหมเนี่ยมีอันนี้มาด้วย
เราพูดภาษาไทยแล้วเขาไม่รู้เรื่องหรอก
มีอันนี้มาด้วยมีวุ้นเส้นอันนี้มา
ไหน
วางตรงนี้ดีกว่าเนาะ
พี่จัดผักโลดเนี่ยสาดเนี่ยโอเคเดี๋ยวหนูจะปอกกันนี่ก่อนเด้อปอกใส่ถุงเราเนาะเราจะเอากลับบ้านด้วยนะขยะเนาะเนาะพี่เนาะ
อันนี้
จ้าเราต้องทำให้เรียบร้อยไง
ก็นั่นไงถุงใส่ใส่ถุงใหญ่พี่อะนั่นเลย
อืม
โอ้โห
ตำโคโรบิขอบโคโรบิมีใบขับขี่ก็ไม่ขับ แม่
ขี้เกียจ มี
เป็นไงมันเป็นแบบไอ้เนี่ยเนาะอะไรคาดน้ำคาดยากเนาะ
หนูก็ขับคานเนี่ยคุณพี่
โอ้พี่ขับไม่ได้แล้ว
ดีนะที่ว่าเอ่อคอยคอยซื้อไอ้นั่นน่ะพี่ไอ้ซื้อรถรถออโต้
ออโต้
เอออูเบอร์นะก็ซื้อ
จ้ะ
อูเบอร์
แบบคาร์ที่โอ้ยเราไม่ขับ
จ้ะ
ใช่
แล้วมันจะแบบไม่เคยขับเนาะ วันไหนแกเมาโอ้ยเนาะก็
นี่นี่ลองกินเลยค่ะเนี่ยนี่มันจะปอกให้
อ๋อ
นี่เด้อนี่เด้อ นี่เนี่ย ของของสเปน
อ่าฮะ
อืม
อ่ะ
มาจากสเปน
อ๋อฮะนี่
ไหนว่าที่ใส่ขยะอยู่ไหนวะ
นี่จ้ะนี่เอาปอกเอาผักต้มเนี่ยใส่ใส่นี่สิคุณพี่นี่นี่แนวผักต้มอยู่นี่
เยอะ
นั่นผักสด นั่นแหละพี่
พี่ฝนลองลองกินไอ้นี่ดิ
จ้าลองอะไร
นี่นี่นี่พัก
เฮ้ยแกแกไม่กิน
เนี่ย
กินได้อยู่กิน
ไม่กิน
อ๋อแล้วโอเคโอเคโอเคจ้ะ
ได้กินได้ค่ะ แต่อยู่กับผัวเนี่ยยาเลยเด้อขอร้อง
ป๊าดจะต้มพี่ม้าได้ลูกนึง
น้ำปลาก็ไม่ได้
<laughs> ไอ้กิ๊บมาสี่ลูกเลย
หนูเอามาขูดได้จ้ะขูด
ต้อง อ๋อลง YouTube เนาะไม่ใช่อ๋อ
น้องจ้ะ ยูทูบจ้ะ ขูดโคโร
ถอดเสื้อมันก็หนาวอะเฮ้ย
ก็เมื่อกี้เดินมามันร้อนเนาะแต่ว่าตอนนี้มัน
เออ แดดออกด้วยตอนนั้น
ตอนนี้แดดไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
ถึงมันก็แดดบดเลยเนาะ
เออเนาะ
อากาศแบบนี้มันอากาศเป็นใจ
เออใช่เนาะอืม โคโรบีเด้อ
พี่ชอบกินไอ้อย่างนี้ดีกว่าไอ้ไอ้ทาสีขาวพี่ไม่มันไม่หอมเออ
เอาเหรอ ที่บ้านก็มีสีขาวกับสีนี้สองสีหนูก็เลยต้มสีนี้มา
พี่ เออ พี่ซื้อแต่สีนี่
อ๋อพี่
สี
สีน้ำตาล
อืม
พี่ชอบสีน้ำตาล
ใช่มันจะหอมไงพอ
เอาเหรอ
เออ
โอ้เราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามันหอมเอ๊ะเนาะเพิ่งรู้เนี่ยแหละพี่โอ้
มันหอม อืม เนื้อโอ้ยหอมอืม
นี่คืออะไรไข่ไข่อ๋อ
ไข่ อ๋อไข่ไข่เปลือกขาวกับเปลือกสีน้ำตาลอ่ะคุณพี่
หอม
บางทีก็บางทีก็ได้ไข่เปลือกเหลืองบางทีก็ได้ไข่เปลือกขาวมา
อ๋อ
เพราะว่าไข่เปลือกเนี่ยเปลือกนี่มันจะมันจะมีความความหอมมากกว่าอ่ามันจะทำให้เรา
จ้ะ
หิวไง
อ๋อ
เบื่อ
เหรอ
เออ
หนูเพิ่งรู้เนี่ยคุณพี่
เลย
เออ
แต่บ้านเรามีแต่ไอ้ไข่เป็ดมันแต่สีขาว
อืม
เนาะที่นี่มีสีขาวก็สีนี่เนาะ
อืม
สีน้ำตาล
ใช่ไอ้ไข่ไก่เขาทำไมมันสีขาว
ทุกคน
<laughs> บ้านเราไม่เห็นมีวะ
ไก่
นะพี่
โคลดทุกคน
เนอะ
<laughs> ลิ้นรัวทุกคนนะลิ้นรัวแล้ว
อย่าโชว์อย่าโชว์อย่า
โพสโพส
เดี๋ยวเราไปเลยตัดได้ไม่เป็นไร
โชว์ อ๋อตัดได้เหรอ
ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวพี่ก็ไปกิ๊บออก
ไม่ไม่เป็นไรอันนี้ก็โอเคลิปมันรสเออ
อ่า อ่า
หนูขี้
แคปเชียนมันโอเค
หนูขี้เกียจ
ไม่เป็นไร
มันมันเบาๆเนาะ
ตัดไง
พี่ก็ไปตัดมั่งไปลบเอาไปบังมั่งอะไรนี่เนี่ย
เออ
หนูทำไม่เป็นเนาะ
ทำมันต้องขยัน มันต้องขยันทำด้วยรู้ไหมจ้ะ
ก็หนูทำ
เอ๊ะพักนี่
อ่ะพี่ สับแตง
เดี๋ยวไปลองเอ้ยไม่ล่างก่อน
นู่นไปล้างแม่น้ำ
นี่นี่นี่เอ๊ะพักนี่มันคือพักเอ๋นั่นไหมวะ
มีมะนาวมีอะไรอีก
เหมือน เนี่ยเหมือนคนเกาหลี
นี่นี่อันนี้ไงคุณพี่นี่เครื่องอยู่นี่มาอืม
เออโอเคโอเค
ไหนน้ำมะนาวเนาะเครื่องอยู่นี่อะ
โซโล่โซโล่อันนี้
นั่นไงใบบัวบก
เออวันนั้นก็ไปว่ามันกินได้ไหมเนาะวะ
เห็นไหม นี่ยังไงพี่ฝนเห็นไหมนั่นน่ะ
ใบบัวบก
คิดว่ามันกินได้นะ
อย่าบอกว่าถอดแว่นมองไม่เห็นเด้อแก่แล้ว
เอาพริกอยู่ไหนเนาะ
ไหนไหนบัวบกโอ้
นั่นน่ะนะ
มันมีเต็มเลยเด็กของน้ำน่ะ
เนี่ย
พี่เห็นเต็มเลยพี่ว่าทำไมมันเหมือนกัน
พี่กินเผ็ดเปล่า
ตามไปเลยกินได้ไม่ไม่ยากเลยพี่น่ะเอาที่ชอบเลย
อุ้ยแม่พริก สีแดง
น่ะ
พี่ฝนเอามาจากเมืองไทยมาฝากจ้าพ้ริกแดงพริกแดง
โอ
ขอ
พริกแดงกับพริกเขียว
ขอฉันฉันสั่งไอ้ทางอินเทอร์เน็ตยังแปลกใจเอ๊ะทำไมเอาปลามาได้เอานุ่น
มา
โอ้พี่ฝนหิ้ว
เอากุ้งมาได้
มา
มาเยอะมาก
ปะถ้าโดนถ้าโดนโอ้ย
สิบกิโลน่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่กระเป๋านั่นน่ะยี่สิบสามโลแล้วเกินมาเป็นยี่สิบหกโลกว่านะ แล้วก็
พี่ฝนถือว่าโชคดีมากๆเลย
ใส่มาใส่มาใส่มา ไม่มีใครตรวจเลยโควิด
ตำเด้อ
เอาตามเลยจ้ะ
เสียงดังบ่เนาะ
เอา เอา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  เอาลงมือเลยจ้า
มาเด้อจ้าเนาะ
อ้าวแซ่บๆเลยจ้ะวันนี้
เออ
นะ อะไรเอา
อ่าฮะ
ภาพบรรยากาศอะไรไปทำเร็วๆเดี๋ยวๆๆๆพี่
ใช่ อ่าฮะ
ต้องทำเยอะ YouTube มันต้องขยันไปทำปิด
พี่ลงคลิปเยอะ
ปิดนู่นปิดนี่เออ
เออหนูมีคลิปนิดเดียวเอง
ก็พี่ลงไปลงไปลงไปไม่รู้ตัว โอ้โชคดีเนาะที่ปลาผ่านเนาะ
โอ้ยพี่
แม่ เนาะใช่ไหม
เห็น น้องยังแบบโอ้ยแบบ
แต่ว่า เราเคยเอาของไปสวิตแต่บางทีกระเป๋าน่ะกระเป๋าได้สี่สิบโลเป็นสองใบเงี้ยของกินล้วนๆเลยเอาไปถึงก็ลงบ้านเพื่อนบ้านอะไรหมดเลยเนี่ย
ถือว่าเป็นคนโชคดีมากเลยถือว่าเป็นโอ้ย
เสื้อผ้านี่ไม่ต้อง ไม่เอาอะไรไปเลยทุกอย่างจริงๆเลยยังบอกมาถึงเอ้า
อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว
มาถึงเอ้าทำไมมีกางเกงตัวเดียววะ กางเกงตัวนี้ไม่ใช่ใส่สีดำมีตัวเดียวขาดลง
เสื้อผ้าน่ะ
ถามตัวเอง
มาซื้อข้างหน้าก็ได้แต่ไอ้ของกินน่ะถ้าแบบ
เออ ที่นี่มันจะถึงไงนารอดมาถึงช่วงเล่นกีฬาแล้วเดี๋ยวทีนี้โอ้ชุดกีฬาเดี๋ยวทีนี้จะให้ลูกสาวส่งมาให้เดี๋ยว
ถือ
เพราะว่า
ซื้อที่นี่ก็ได้คุณพี่ซื้อใหม่
เราก็ใส่แต่อาดิเดอาดิเดสอะไรที่นี่มันก็ถูกใช่ไหมที่เราใส่ของถูกเราก็ย้วยไงเรา
จ้ะใช่ ซื้อที่นี่ซื้อใหม่เลยคุณพี่
นั่นแหละ
จ้าเด้อ นี่ตำเสร็จแล้วจ้าส้มตำ
โอเค
ส้มตำฝีมือ Saosurin เด้อจ้านี่เด้อเผ็ดเผ็ด โอ้ยนี่พี่พี่ฝนเอาขนมจีนมาด้วยจ้ะขนมจีนลวกโอ้เยอะแยะเลยกับข้าว
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินส้มตำกันนะจ้าโอเคจ้า
กิน
อย่างนี้แหละเราก็
กินริมแม่น้ำเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนาะเนี่ย
ก็วางไว้เดี๋ยวเราก็ขอบ้างอะไรบ้าง
เนาะ
แล้วก็ไปตัดเสียงออกไม่ยากเลยแล้วก็ใส่เสียงดนตรีอะไรไปมั่งอะไรอย่างนี้
มา อ๋อโอเคตัดเสียงออกเนาะ อืมฮึฮึฮ
ไปพากเอาไปพากเอาถึงจะไม่มีเสียง
ึ